กฎหมายหลายประเทศ แล้วก็อาชญากรรมร้ายแรงที่ถือเป็นอาชญากรรมมนุษยชาติหรืออาชญากรรมล้างเผ่าพันธุ์เนี่ยไม่มีอายุความ
อ๋อ
นะฮะ แล้วก็ศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยมันมีสองลักษณะ คืออันที่หนึ่งเนี่ยเป็นศาลเฉพาะกิจ
อือฮึ
อย่างเช่น ศาลนูเรมเบิร์กอย่างเงี้ยหรือศาลเขมรแดงนี่กึ่งกึ่งระหว่างประเทศ
อืม นั่นน่ะสิ
อันนี้ก็เป็นศาลเฉพาะกิจนะซึ่งโดยหลักแล้วศาลเฉพาะกิจตอนนี้จะตั้งขึ้นมาก็ต้อง ตั้งโดยมติของคณะมนตรีความมั่นคงกับอีกอันหนึ่งก็คือศาลอาญาระหว่างประเทศที่เป็นศาลถาวรอยู่ที่กรุงเฮก
อือฮึ อ๋อ ค่ะ ๆ
นะครับตั้งขึ้นตามธรรมนูญที่เรียกว่าธรรมนูญกรุงโรม ประเทศไทยก็เป็นไปไปเซ็นแล้วยังแต่ว่ายังไม่ให้สัตยาบัน
สมาชิกด้วย
ล้างเผ่าพันธุ์เนี่ยมุ่งที่จะทำให้ ลดจำนวนประชากรหรือทำให้สูญสิ้นไปซึ่ง กลุ่ม กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งหรือเชื้อชาติเชื้อชาติหนึ่งโดยวิธีการ
อืม
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อย่างเดียวแต่วิธีการอื่นเช่นวิธีการ ลักลักเอาเด็กมาแล้วก็ เอามาเลี้ยงจน
อืม
เขาสูญเสียความเป็นอัตลักษณ์ของเขากลืนชาติ
ก็คือกลืนชาติประมาณนั้นน่ะค่ะ Assimilate
อีกการหนึ่งก็คืออาชญากรรมต่อมนุษยชาตินะครับอันนี้มันอาชญากรรมล้างเผ่าพันธุ์ อาชญากรรมต่อมนุษยชาตินี่ก็ เป็นอาชญากรรมร้ายแรง นะเป็นร้ายแรงเช่น การฆ่าจำนวนมากอย่างเป็นระบบและกว้างขวาง โดยเจตนา อย่างเช่นกรณี ที่ซีเรียปัจจุบันนี้ก็อาจจะถือขั้นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติถ้าจะฟ้องศาล อาญาระหว่างประเทศที่เป็นศาลถาวรที่กรุงเฮกเนี่ย ก็มีเงื่อนไขหลายอย่างนะครับคือหนึ่งประเทศที่ก่ออาชญากรรมนั้นต้องเป็น
สมาชิกด้วย
ภาคีต้องให้สัตยาบันของเราแค่เซ็นอย่างเดียวนะครับยังไม่ได้ให้สัตยาบัน
อือฮึ อืม โอเค เพราะฉะนั้น
อันที่สองเนี่ย ถ้าคนคนของชาตินั้น ของชาติที่เป็นสมาชิกเนี่ย ได้ ก่ออาชญากรรม แต่ที่สามนี่ โดยหลักแล้วก็ต้องให้ประเทศภาคีเป็นคนหยิบยกขึ้นมา